สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตหุ้น PTT นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาดูกราฟหุ้นกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้ PTT ราคาอยู่ที่ สามสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ตอนนี้เราอยู่ใน Time Frame Month นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่า PTT ปีนี้ได้ลงมาทดสอบแนวรับแถว สามสิบ บาท สังเกตได้ที่ลูกศรสีขาวนะครับ ถ้าราคาหลุดแถว สามสิบ บาท ราคาอาจจะมีแนวโน้มลงไปทดสอบทำ new low แถว ยี่สิบสี่ บาทเลยนะครับ ตรงนี้แนะนำว่าถ้าหลุดแถว สามสิบ บาท แนะนำให้มีจุด stop loss เลยนะครับ กลับกันถ้าราคาไม่หลุดแถว สามสิบ บาท ปัจจุบันราคาก็อาจจะมีแนวโน้มขึ้นไปทดสอบแนวต้านแถว สามสิบสี่ บาท เพื่อขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไปแถว สี่สิบ บาทเลยนะครับ อยากให้สังเกต price action แถวแนวต้านที่ สามสิบสี่ บาทนะครับ ตรงนี้ถ้ายืนได้มีแนวโน้มขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไปถึง สี่สิบ บาทเลยนะครับ เรามาดูกันต่อใน Time Frame Week นะครับ ตรงนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าถ้าราคาสามารถเลี้ยงและยืนได้แถว สามสิบสี่ บาท ราคาก็จะมีแนวโน้มขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไปแถว สี่สิบ บาท อยากให้สังเกตตรงลูกศรสีเหลืองนะครับ ตรงนี้ถ้า อาร์ เอส ไอ สามารถยืนแถว อาร์ เอส ไอ ห้าสิบ ได้พร้อมกับ เอ็ม เอ ซี ดี ไม่หลุดค่าศูนย์และตัดขึ้นตรงนี้ราคามีแนวโน้มกลับตัวนะครับ ตรงนี้แนวรับแถว สามสิบสี่ บาท ต้องยืนให้ได้นะครับ ไม่งั้นแท่งเทียนหรือราคาอาจจะมีแนวโน้มลงไปแถว สามสิบ บาทเลยนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าใช้ Time Frame Week แนะนำให้มีจุด stop loss แถว สามสิบสอง บาทนะครับ ถ้ายืนแถว สามสิบสี่ บาทไม่ได้ ดูง่ายๆเลยครับ ห้ามหลุดแท่งแดงแถว สามสิบสอง บาทครับ ถ้าหลุดแท่งสีแดงแถว สามสิบสอง บาท ราคามีแนวโน้มลงไปถึง สามสิบ บาทเลยนะครับ เรามาดูกันต่อที่ Time Frame Day กับ สี่ ชั่วโมงกันต่อนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Time Frame Day นะครับ ตรงนี้สังเกตได้เลยนะครับตรงลูกศรชี้ตรงแถว อี เอ็ม เอ สองร้อย ถ้าหลุดแถว อี เอ็ม เอ สองร้อย แนะนำให้รอแล้วก็ไปลุ้นแนวรับแถว สามสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าแท่งเทียนหรือราคาสามารถเลี้ยงและยืนได้ได้แถว สามสิบสาม บาท หรือแถว อี เอ็ม เอ สองร้อย หรือสามารถยืนแถว สามสิบสี่ บาทได้ ราคาก็จะมีแนวโน้มขึ้นไปทดสอบแนวต้านแถว สามสิบหก บาท ถึง สามสิบสี่ บาทได้ถึง สี่สิบ บาทได้เลยนะครับตอนนี้เรามาดู Time Frame สี่ ชั่วโมงกันต่อนะครับ ใน Time Frame นี้จะเห็นราคาและแท่งเทียนกำลังทดสอบแนวต้านแถว สามสิบสี่ บาท ถ้าราคาสามารถเบรกแนวต้านแถว สามสิบสี่ บาท หรือสามารถยืนแถว สามสิบสี่ บาทได้ หรือแถวเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เส้นสีแดงตรงนี้ได้ ราคาก็จะมีแนวโน้มขึ้นไปทดสอบแนวต้านแถวถัดไปที่ สามสิบหก บาท ถึง สี่สิบ บาทเลยนะครับ ตรงนี้อยากให้สังเกตตรง เอ็ม เอ ซี ดี ด้วยนะครับ ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นเหนือค่าศูนย์ตรงนี้ confirm นะครับ แล้ว อาร์ เอส ไอ ไม่หลุดแถว อาร์ เอส ไอ ห้าสิบ ราคามีแนวโน้มไปต่อเลยนะครับ แต่ตรงนี้ถ้าไม่สามารถเบรกแถว สามสิบสี่ บาทได้ใน Time Frame นี้ แล้ว เอ็ม เอ ซี ดี หลุดค่าศูนย์และ อาร์ เอส ไอ หลุดแถว อาร์ เอส ไอ ห้าสิบ ตรงนี้ราคามีแนวโน้มลงไปทดสอบแถว สามสิบสอง ถึง สามสิบ บาทเลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ ผมขอสรุปหุ้น PTT ตรงนี้เลยนะครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ